ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับพบกันอีกครั้งครับกับอัปเดตกล้วยไม้ ประจำสัปดาห์ครับวันนี้พบกับกล้วยไม้นิ้วตัวแรกนะครับเป็นช้างครับ เลี้ยงรวมเบอร์นี้นะครับ ช้างแดงช้างส้มช้างเผือกช้างกะช้างพาย ช้างบลูช้างชมพู สารพัดช้างครับมีหมดจำหน่ายให้ในราคานิ้วละ ยี่สิบห้าบาทนะครับถ้าสั่งร้อยนิ้วขึ้นไปนะครับก็ อ่ะจัดให้ยี่สิบบาทต่อนิ้วนะครับก็ซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกันนะครับไม้สวยๆคุณภาพดีๆครับตัวต่อไปก็เป็นกล้วยไม้นิ้วเหมือนกันครับที่เห็นอยู่นี่เป็นกล้วยไม้จันทบูรณ์ครับมีกล้วยไม้นิ้วสเปคในรูปซ้ายมือนะครับ ก็ ถือว่า เป็นกล้วยไม้ที่สวยงามมากๆนะครับพัฒนาสายพันธุ์มาใหม่สีเข้มจี๊ดจ๊าดนะครับแล้วก็ต้นสวยๆนะครับอันนี้เป็นต้นแม่ของเขาที่เห็นเนี่ย ก็คือ เอ่อนำมาทำเป็นกล้วยไม้นิ้วจำหน่ายแล้วถือว่าสวยงามจริงๆก็เป็นสายเลือด เหลืองจันทบูรณ์นะครับก็ถือว่า ไม้ดีมีคุณภาพอ่ะ ช่วงนี้ครับ ตระกูลเอื้องคั่งกำลังบานนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็มี เอื้องคั่งแล้วก็เอื้องสายนะครับ ช่วงนี้ถือว่าปิดท้ายฤดูกาลเอื้องสายก็แล้วกันนะครับมิสเตอร์ชล จัด เรียกว่า เอาทุกตัวนะครับที่เป็นกล้วยไม้ตระกูลเอื้องสายตอนนี้ ดอกใกล้จะหมดแล้วนะครับก็จำหน่ายให้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ทุกสายพันธุ์นะที่มีดอกนะครับ ก็ถือว่าขายมีดอกติดไปนะครับ อ่ะมาดูเอื้องคั่งกันบ้างนะครับคลั่งสั้นนะอันนี้เป็นคลั่งสั้นชมพูนะครับ ราคาก็จำหน่ายอ่ะจัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่หายากนะครับคลั่งสั้นชมพูช่วงนี้กำลังออกดอกเบ่งบานสะพรั่งเลยนะครับ อีกสองตัวครับก็คือคลั่งสั้นหกตา กับคลั่งสั้นเซมิอันนี้ขอสงวนสิทธิ์จำหน่ายในราคา กันเองอีกเช่นกันครับแต่ว่า อ่ะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับสองตัวนี้นะครับ อ่าก็คั่งปกตินะครับคั่งสีม่วงเนี่ยนะครับก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคงเดิมนะครับ ก็ ถือว่า ราคานี้ก็เป็นราคาที่เรียกว่า จำหน่ายแบบกันเองแหละครับ อ่ะไม้เบอร์นี้ครับเป็นคนที่รักหรือชอบกล้วยไม้สายพันธุ์ shamborgia เป็นกล้วยไม้สายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ เรียกว่าไม่เลือกสถานที่อยู่หรอกครับ ดอกช่อใหญ่ๆสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับ ช่วงนี้กำลังแทงช่อแทงดอกกัน มิสเตอร์ชลขอส่งให้แบบประเภทว่าไม่เอาแบบที่ช่อยาวๆนี้ส่งยากครับ ต้นใหญ่ยาวเป็นเมตรนะครับ แต่ว่าขอเลือกคัดต้นที่ ช่อปริมๆนะครับ จะได้ส่งไปง่ายๆ แล้วก็ไปยาวไปบานที่บ้านท่านแล้วกัน ไม่งั้นส่งลำบากนะครับ ในราคาต้นนี้ครับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้เป็นไม้สวยมากๆนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันครับ เป็นลูกผสม shamborgia ตัวใหม่ๆนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นลูกผสม shamborgia นะครับ ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ แต่ก็เรียกว่าลูกผสม shamborgia ตัวนี้สั้นลงมาหน่อยครับ แต่ต้นเนี่ยสเปคความใหญ่ความยาวความงามนี่ก็ตามภาพนี้เลยนะครับ ก็สองร้อยบาทครับ ตัวนี้ ก็ ถือว่า จำหน่ายให้ในราคาแบบกันเองเบาๆสวยๆนะครับ กล้วยไม้สเปคดีๆแบบนี้หายากนะครับ แล้วก็ปลูกเลี้ยงได้งามนะครับ คนที่ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ใหม่ๆก็ต้องเป็นเจ้าตัว shamborgia นี่แหละครับ เพราะว่าเขาอึดนะครับ แล้วก็ดูแลง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวครับ เป็น shamborgia ลูกผสมเหมือนกันออกสีโทนชมพูหวานๆนะครับ ดอกนี่พวก shamborgia นี่ทนนานนะครับ ชมดอกได้เนี่ย เอ่อเรียกว่า เป็นเดือนขั้นต่ำเลยครับนะฮะก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ตัวที่น่าสนใจ ตัวนี้ก็สองร้อยบาทครับ ก็อันนี้ครับเป็น shamborgia แคะมิตรชนก็ยังไม่เคยเห็นอดอกเลยครับ ต้นน่ารักน่ารักนะครับ ส่วนชื่อเสียงเรียงนามจริงๆเนี่ย ก็ ขออนุญาตนะครับ บางตัวที่มิตรชนไม่ทราบชื่อที่แน่ชัดเนี่ยก็ไม่อยากจะประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับ ท่านใดทราบก็ แจ้งมาได้นะครับ ก็สองร้อยบาทเช่นกันครับ อ่ะอันนี้เป็นตอติเลนะครับ อยู่ใน กระถางสามนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้เขาออกดอกแล้วแหละ แต่ว่ามิตรชนไปถ่ายให้ชมดอกไม่ได้ เพราะฝั่งนี้เขาลอกทางเดินใหม่เละเลยครับ ก็ถือว่าอ่ะเป็นตอติเลนะครับ พันแท้นะครับ ไม้พันแท้ ตัวนี้ก็สองร้อยบาทครับ อ่ะตัวนี้สำหรับแฟนๆคอกล้วยไม้หอม นะครับ อันนี้มิตรชลเอามาวางจำหน่ายนี่ใกล้หมดแล้วนะครับ ไม้เยอะแยะเลยนะครับ ในสวนเนี่ยที่จำหน่าย เป็นเจ้าตัวที่มีชื่อว่ามิมิปาเมอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นกล้วยไม้หอมลูกของเทสเลต้าอีกทีนะครับ เป็นการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา ก็จริงๆแล้ว ก็คือไม้สายพันธุ์เดียวนั่นแหละครับ ภาษาทางการที่เขาเรียกกันก็น่าจะเป็นพวกสำปอยอินเดียนะครับชื่อจริงๆของเขาก็หอมมากครับตัวนี้สองร้อยบาทนะครับจัดไปตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวที่มีการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาใหม่ครับมิสเตอร์ชล มาจำหน่ายซ้ำในสัปดาห์นี้เหลือน้อยแล้วนะครับเป็น เทสเรต้าเซมินะครับซึ่งก็สีสันก็ ออกโทนแบบนี้นะครับบางตัวก็จะออกขาวๆเหลืองๆแบบนี้แต่ปากชมพูนะครับเป็นการคัดเอาไม้คุณลักษณะ ที่โดดเด่นมาผสมพัฒนามาจนเป็นแบบนี้นะครับก็ตัวนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับจำหน่ายให้ในราคา ย่อมเยานะครับก็ถือว่า เป็นอะไรที่คนที่ชอบของแปลกนะครับก็ต้องเป็นตัวนี้แหละครับเป็น อะไรที่ เอ่อ พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับก็ซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกันนะครับ สำหรับคนที่ชอบสะสมกล้วยไม้แปลกๆนะครับตัวนี้ อ่ะตัวนี้ยังพอมีเหลือนะครับช่วงนี้ดอกเริ่มท้ายๆฤดูกาลนะครับก็จำหน่ายให้ อ่ะตรงๆไปตรงมานะครับถ้ามีดอกมิสเตอร์ชลก็ขายที่สองร้อยบาทนะครับแต่ถ้าไม่มีดอกเนี่ยต้น เขาไม่เอาเปรียบกันนะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ ยังไม่หมดนะครับขายดิบขายดีนะครับเบอร์นี้ผลิตประมาณนี้ เอ่อเรียกว่า ออกมาแต่ละล็อตแต่ละชุดนี่ก็ ผลิตปลูกเลี้ยงแทบไม่ทันนะครับ ก็ เป็น เหลืองจันทร์ซันลายที่ดอกใหญ่มากๆนะครับ ก็ นำมาแบ่งมาปันกันไม้ดีมีคุณภาพนะครับ อ่ะเอื้องแปรงสีฟันครับยังมีต้นจำหน่ายขนาดไซส์ตามรูปตามภาพนี้ของจริงนะครับก็มีเอื้องแปรงสีฟันเผือกนะครับก็มีจำหน่ายเอื้องแปรงสีฟันชมพูตามสเปคในรูปนี้ครับ ก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันทั้งสองรายการนะครับ สองร้อยบาทครับจัดไป อ้าวอีกตัวครับตัวนี้ครับอายาเรศนะครับอายาเรศเผือกนะครับ ก็ต้นนิดๆเนี่ยแทงดอกหมดแล้วนะครับ มิตรชนจำหน่ายในราคา เอ่อไม่มีดอกหนึ่งร้อยแปดสิบบาทมีดอกหนึ่ง สองร้อยบาทนะครับก็ ตอนนี้ก็ เรียกว่า ตามสเปคตามภาพเลยครับต้นไม่ใหญ่มากแต่ว่าออกดอกเก่งออกดอกเร็วนะครับเป็นอายาเลศเผือกต้นนี้สวยงามมากๆนะครับปลูกเลี้ยง ครับเป็นอะไรที่ ออกดอกง่ายนะครับอันนี้เป็นเจ้าตัว เอ่อมาวิ่งนะครับสเปคไซส์นี้ตามภาพนี้ เอ่อ ที่มิสเตอร์ชลนำมาจำหน่ายไซส์ใหญ่จัมโบ้หมดแล้วนะครับไม่ต้องสั่งเข้ามา ก็เหลือไซส์ปกติแบบนี้ตามที่เห็นในภาพนี้นะครับ ก็ราคาสองร้อยบาทนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูการออกดอกของเขานะครับ ก็เน้นย้ำอีกทีนะครับสเปคประเภทจัมโบ้ใหญ่ๆหมดแล้วนะครับเหลือสเปคสองร้อยบาทจัดไป อ้าว ช่วงฤดูการออกดอกของเขาเลยครับกล้วยไม้ตัวนี้นะครับเป็นไม้กอใหญ่ๆตามที่เห็นนี่ครับไม้เกาะขอนเกาะตอสวยๆนะครับอันนี้เป็นไม้ป่าพันธุ์แท้มิสเตอร์ชลขอจำหน่ายในราคากอละนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทกำลังออกดอกกันพรึบพรับเลยนะครับสวยงามนะครับคนที่ชอบกล้วยไม้สายพันธุ์แท้ๆก็ต้องตัวนี้แหละครับ ก็มีให้เลือกสองสเปคนะครับอ่ะ จำหน่ายในราคาเท่ากันนะครับตัวนี้เป็นเอื้องเอื้องดอกมะเขือ ที่พบเห็นได้ทั่วไปใน ในป่าบ้านเรานะครับก็เป็นตัวตัวสีม่วง ก็ถือว่าช่วงนี้ครับ ออกดอกกันแบบอยู่ช่วงที่ตุมๆอยู่แล้วครับส่งไปก็ไปบานที่บ้านท่านนะครับเอารีบซื้อหามาในห่วงนี้นะครับอีกตัวครับก็เป็นของแปลกของหายากตัวนี้ กอใหญ่มหึมาเลยนะครับสวยๆเลยนะครับเป็นเอื้องดอกมะเขือเผือกตัวนี้ มิสเตอร์ชลขออนุญาต อัพราคานิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นของหายากจริงๆแล้วก็มีน้อยนะครับกว่าจะเลี้ยงได้กอใหญ่มหึมาแบบนี้ก็ ใช้เวลาครับสามร้อยบาทครับกอนี้ อ่ะ กาเลการอนเผือกครับ
นี่ครับกาเลการอนเผือกนะครับอยู่ในกระถางสามนิ้วครึ่งครับ ไซส์ขนาดนี้ลำต้นความสมบูรณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ ราคาไม่แพงครับ
จัดไปครับในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษก็อายเลศครับลูกไอ้เจ้าตัวช่อยาวครับ ก็ ออกดอกแล้วนะครับนี่ครับดูดอกแทงช่อทีเดียวสองช่อเลยนะครับเนี่ย สวยๆแบบนี้เลยนะครับส่งตอนนี้ส่งง่ายนะครับไปถึงมือท่านนี่ก็เรียกว่าปลอดภัยครับถ้าบานยาวกว่านี้ก็ลำบากนะครับตัวนี้เป็นลูกต้นช่อยาวที่มิสเตอร์ชลเคยทำคลิปไปไม้ของคุณลุงบัญชาถ้าไปซื้อที่อื่นครับต้นหนึ่งต้องมีสนนราคาไม่ต่ำกว่าเป็นหลักพันเลยครับแต่มิสเตอร์ชลขายจำหน่ายให้ในราคากันเองสองร้อยห้าสิบบาทครับรีบซื้อรีบหาไปเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับก็อาจจะต้องปิดออเดอร์เร็วๆนี้เพราะว่าจำหน่ายดีมากนะครับ เอาละครับ ตัวนี้ครับของแปลกของหายากของคลิปนี้นะครับเป็นไฮไลท์คลิปนี้เลยนะครับ ไม้ตัวใหม่ครับเพิ่งพัฒนาสายพันธุ์ออกมาเป็น กะเลกะล่อนด้ามข้าวชมพูนะครับสีสันออกมาสวยงามชมพูอ่อนๆเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ ในราคาที่เรียกว่ากันเองจริงๆจัดไปเลยครับเพิ่งจะยนโฉมดอกกันสดๆร้อนๆนะครับไม้ล็อตนี้นะครับ อ่าสองร้อยห้าสิบบาทครับจัดไปก็ออกชมพูเลื่อๆแบบนี้นะครับ บางท่านก็บอกว่าแหม กล้วยไม้ตัวนี้สวยจริงๆออกช่อออกดอกกันหวานๆเลยนะครับก็โดยมากก็ เป็นกล้วยไม้ที่ คนไทยนี่ครับปลูกเลี้ยงผสมพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเองนะครับก็เพิ่งได้เห็นดอกกันยนโฉมกันใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ของแปลกของหายากตรงนี้ครับจริงๆต้องเปิดจำหน่ายในราคาสูงกว่านี้เนี่ยแต่ว่า ก็ได้สิทธิพิเศษอีกเช่นเคยนะครับมิสเตอร์ชลเนี่ย ก็เป็นราคากันเองเบาๆอ่ะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ปิดท้ายด้วยเจ้าตัวสองตัวนี้นะครับเป็นกล้วยไม้ ลูกผสมนะครับตัวนี้ แคตตันซันเลนะครับไม้ใหญ่หมดแล้วนะครับมีแต่ไม้รุ่นนะครับซึ่งก็จำหน่ายในราคาย่อมเยาลงมานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ก็ราคาก็ตามคุณภาพนะครับไม้ใหญ่หมดแล้วนะครับมาเหลือแต่ไม้รุ่นเอาอีกตัวนึงครับตัวนี้ก็เป็นไม้รุ่นเหมือนกันนะครับไม้ใหญ่หมดแล้วเช่นกันหลังจากเปิดตัวจำหน่ายออกไปเนี่ยเป็นไม้พันธุ์แท้นะครับ ขายดิบขายดีนะครับเอ่อเจ้าตัวช้างน้าวตัวจริงเสียงจริงแหละครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเช่นเดียวกัน สำหรับ อัปเดตกล้วยไม้ประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้นะครับก็จากไปด้วยภาพสวยๆของเจ้าลูกผสมเอื้องคำช้างน้าวนะครับ แกตตันซันเลต้นนี้สวยๆงามๆท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบอกชอบใจครับ แล้วก็เป็นแฟนช่องมิสเตอร์ชลครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม พบกันใหม่ อี พี หน้าครับมิสเตอร์ชลจะนำ กล้วยไม้สวยๆกล้วยไม้ดีๆมีคุณภาพมาจำหน่ายอีกสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ